สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของ Pet Mode นะครับ ตัว Pet Mode เนี่ย มันมันมีไหมนะครับ ใน BYD Atto นะครับ วันนี้เรามีเรามีพรีเซนเตอร์นะครับ มีพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ นี่มาช่วยทดสอบนะครับ ตัวพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ อ่ะทีนี้มาดูในเมนูของตัว BYD นะครับ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ในฟังก์ชันนะครับที่เป็นเรื่องของการสตาร์ทรถยนต์นะครับนะอ่ะอยู่ในส่วนอยู่ในส่วนไหนนะอ่ะอยู่ในส่วนนี้นะครับ คืออย่างที่เราทราบเนาะว่าในรถ BYD เองเนี่ย เราสามารถสตาร์ทได้ด้วยรีโมทเนาะสตาร์ทได้ด้วยตัวแอปพลิเคชันนะครับ แต่ปัญหาคือเวลาเราสตาร์ทเนี่ย ระยะเวลาที่จะให้แอร์เนี่ยมันทำงานเนี่ยหรือหรือรถมันสตาร์ทเนี่ย จะอยู่ที่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาถ้าเราใช้แบบเนี้ยบางทีเราอาจจะเกิดอาการหลงลืมเนาะเราก็จะใช้วิธีในการแบบตั้งเวลาในโทรศัพท์ ให้มันร้องเตือนทุกๆ สามสิบ นาทีเอานะครับ ก็ก็พอจะช่วยได้นะครับ แต่บางทีแบบเราอาจจะทำนู่นทำนี่แล้วเราอาจจะแบบหลงลืมมันไปนะครับ ซึ่งวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันมีกี่วิธีนะครับที่เราสามารถเปิดแอร์ในรถทิ้งไว้ทิ้งไว้ได้นะครับ นี้เรามาดูก่อนนะฟังก์ชันเนี่ย อันที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการล็อกรถเนาะ การล็อกรถเนี่ยบอกว่ามันจะมีถ้าเรากดที่รีโมทค้างเนี่ย มันก็จะเป็นฟังก์ชันในการเปิดปิดกระจกได้ อ่า ซึ่งถ้าฟังก์ชันเนี้ยทำงานได้เนาะ แปลว่าเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะสตาร์ทรถทิ้งเอาไว้เนี่ย แล้วเราจะสั่งให้มันปิดกระจกอ่านะครับ วิธีการนะครับผมก็จะเริ่มจากเปิดกระจกรถยนต์ก่อนนะครับ ออกจากรถนะครับอ่าเสร็จแล้วเรา ก็
Please check if the key is inside the car.
เอื้อมมือนะครับไปกดปุ่ม เพื่อให้ล็อกรถนะครับ แล้วก็เลื่อนกระจกขึ้นมาเพื่อปิดนะครับ ทีนี้สถานะตอนนี้อ่ะอันนี้คือกุญแจของผมนะเดี๋ยวผมวางเอาไว้ก่อนนะครับ ให้มันไม่ต้องดีเทคนี้สถานะตอนนี้มันทำให้เรา ไม่สามารถ เปิดรถได้นะครับ เปิดไม่ได้เลยนะครับ ข้างหลังเปิดได้ไหม ถ้าข้างหลังเปิดได้ก็จะปีนเข้าไป สถานะล็อกรถนะครับ จะเปิดไม่ได้ ทีนี้ ปัญหาคือ ถ้าพอเราสตาร์ทรถเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเรากดเพื่อ unlock เนาะ กดไปเนี่ย รถก็จะไม่ไม่เปิดล็อก นะครับ กดปุ่มไปเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ กดล็อกรถทีนึงได้ไหม แล้วกด unlock ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือสถานะที่ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองกด กดค้างดู กระจกจะเปิดไหม กดค้างกระจกก็ไม่เปิดนะครับ หรือกดค้างตัวไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ กดค้างที่ที่เปิดล็อก กดค้างที่ล็อกก็ไม่เปิดนะครับ กดเปิดท้ายได้ไหม กดเปิดท้าย double click นะครับ มีมีไฟติดนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เปิดนะครับ กดคลิกค้างไว้ได้ไหม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ นี่เหลืออีกแค่ปุ่มเดียวนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ เราสั่งเพื่อสตาร์ทรถนะครับ ถ้าเรากดค้างเอาไว้ ปั๊บ อ่า จะได้ยินเสียงว่ารถเนี่ย มันดับแล้วนะครับ แล้วลองดู อ่า วิธีนี้ก็คือ กดเข้าไปแล้วก็เริ่มสตาร์ทรถได้นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองก็คือ เราปลด กุญแจ ตรงนี้นะครับ ปลดกุญแจออกมาตรงนี้ แล้วก็ ไขที่รูนี้ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้ก็ ไม่น่าจะต้องดับรถ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ผมจะสตาร์ท อ่า อ่า เราจะเข้าไปสตาร์ทก่อน ปุ๊บ อ้าวหลบหน่อยตัวน้อย อ่าสตาร์ทรถแล้วนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ ก็ step เดิม เปิดกระจก
Please check if the key is inside the car.
ล็อกรถ ปิดกระจก ปั๊บนะครับ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวจะลอง แกะ จะลองแกะรีโมทดูนะครับ ขัดนิดนึง แกะรีโมทเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เรากดนะครับ กดตรงนี้ ปั๊บนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะดึงกุญแจออกมาได้ อ่ากดเข้าไปแล้วก็จะดึงกุญแจออกมา หน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะลอง เสียบเข้าไป แล้วก็ ขัน ก็เปิดล็อก ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้ อันนี้ก็จะเป็น สองวิธีนะครับ ที่ จะเอาไว้ เป็น Pet Mode นะครับ วิธีนี้ก็สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้ได้เลย แล้วก็ ล็อกรถเอาไว้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Pet Mode ของ BYD Atto 3